สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระน่ารู้ครูเบน ร่วมสร้างสรรค์โดย สสส มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เปิดประเทศแล้วไปต่างประเทศช่วงโควิด เตรียมอะไรบ้าง มีอะไรที่ควรรู้ การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้เกิดข้อจำกัดในการเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้น เนื่องจากประเทศปลายทางมีข้อจำกัดต่างๆมากมายเพื่อป้องกันโรค สิ่งสำคัญของการเดินทางช่วงนี้คือความยืดหยุ่นของผู้เดินทางเพื่อปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ จะสรุปข้อมูลที่ควรทราบก่อนเดินทางไปต่างประเทศในช่วงโควิด การเดินทางไปต่างประเทศช่วงโควิดมีการเตรียมตัวหลักๆ 5 ข้อใหญ่ดังนี้ 1. ตรวจสอบข้อจำกัดของประเทศปลายทาง สถานการณ์การระบาดของประเทศปลายทาง กฎข้อบังคับในขณะนั้น เอกสารที่จำเป็นต่อการเข้าประเทศ เช่น วีซ่า ใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ใบรับรองผลการตรวจโควิด มาตรการการกักตัวของประเทศปลายทาง ยารักษาโรคประจำตัว 2. ตรวจสอบสายการบินที่จะใช้บริการ ระยะเวลาการให้บริการทั้งเครื่องบินขาเข้าและขาออก เอกสารที่ใช้ในการยืนยันตัวตนและรับอนุญาตขึ้นเครื่อง มาตรการป้องกันโควิดของสายการบิน ข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติในช่วงการแพร่ระบาดขณะอยู่ในสนามบิน 3. เตรียมเอกสารที่จำเป็นต่อการเดินทางช่วงโควิด ใบรับรองว่ามีสุขภาพพร้อมเดินทางทางอากาศ เอกสารที่ใช้ในการยืนยันตัวตน หนังสือเดินทาง ใบรับรองผลการตรวจโควิด ใบอนุญาตขับขี่ต่างประเทศ วีซ่า 4. ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง 1-3 วัน หากผลตรวจเป็นบวก หน่วยงานสาธารณสุขจะนำทีมไปรับมาทำการรักษา ไม่ควรเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง แต่หากผลตรวจเป็นลบ ติดต่อรับใบรับรองการตรวจและใบรับรอง Fit to Fly ที่สถานที่รับบริการตรวจ 5. เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ทิชชู่เปียก ยาประจำตัว ถ้าใครจะเดินทางไปต่างประเทศอย่าลืมทำตามหลักปฏิบัติทั้ง 5 ข้อนะคะ หมดเวลาของรายการสาระน่ารู้ครูเบน พบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ